คุยกับเฮ้ยพี่ฟางนี่หว่า
ครับ
เยสพี่ฟางคือเขาอ่ะบอกว่ามีพ่อครัวประจำแบบประจำพี่ข้าวฟ่างกล่องซิ่ง
มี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 พ่อประจำ
พี่ข้าวฟ่าง พี่สวัสดีพี่อันนี้พ่อครัวประจำ เอ พี ไอ ใช่ไหมพี่ วันนี้ทำเมนูต้มไก่อะไรพี่
มีต้มไก่
ใส่ใบเปล่า อ่ะโอเคลองชิมดิ
ไหน
อือ
เฮ้ยหวานเจี๊ยบเลยเฮ้ยหวานหวาน
เออมึงใส่อะไรไปวะ ไม่รู้แล้วโอ้โห
อุ้ยหยุดไม่ได้หวานผิดปกติว่ะเนื้อไม่ต้องแล้วอะกินน้ำอย่างเดียวพอแล้ว
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็อยู่กับช่อง Panraprae Channel นะคะก็ในวันนี้นะคะทุกคนเรามาเที่ยวกันที่กาญจนบุรีนะคะทุกคนนี่ก็คือเรามาล่องแพกันกับพวกพี่แบงค์พวกพี่ข้าวฟ่างกล่องซิ่งกันนะคะทุกคนนี่บรรยากาศข้างนอกก็จะเป็นแบบนี้เลยทุกคนดู
เย้ นี่เยอะแยะหมดเลย
เดี๋ยวมาดูข้างในกันนะคะทุกคนว่ามันภายในแพมีอะไรบ้างเดี๋ยวทุกคนมาดูมาดู ทุกคนมีโต๊ะกินข้าวเลยแบบกว้างขวางมากเลย เดี๋ยวมาดูข้างในที่เด็ด นี่ สวยมาก
มันมีเสียงลำโพงอ่ะไปเปิดเพลงดิ
มา
แล้วเปิดลองเปิดเพลงดูเฮ้ยมีเพลงด้วยว่ะมีเพลงด้วย
มันจะติด
ไม่ดูอ่ะเย็ดมีเพลงด้วย
ใครๆก็รวยได้
เอาเต้นดิเต้นดิเต้นตรงนี้ดิ
ไม่เอา
เร็วๆเอาดิ เอาเร็วเลยฮะ เยิบเยิบเฮ้เฮ้เฮ้อะไร อะไร
มา
เฮ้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 เร็วดิเอาดิ
ไม่เอา มา ไม่เอาเร็ว
เอาเอาท่ากวนตีนหน่อยท่ากวนตีนหน่อยเฮ้ยเต้นโชว์ดิ
มาค่ะทุกคนข้างในตรงนี้นะคะก็จะมีห้องหนึ่งห้องนอนทุกคนมาดู
อันนี้มีเสียงอ๋อเสียงซ่าลำโพงมันลำโพงมันซ่านะ
นี่อันนี้พี่ก็จะนอนห้องนี้กับเฟรมนะคะทุกคนนี่สองคนนอนสองคนสองเตียงเลยแล้วก็
โอ้โห เอาทำไมนอนสองคนสองเตียง
มีห้องน้ำในตัวด้วย
เอาเราเอาเปรียบเขาปะเนี่ย
ไม่เอาเปรียบ
อ๋อผู้ชายนอนนอกใช่ไหม
มันก็เหลือไงพื้นที่มันก็เหลืออยู่ดี
เอาเหรอเออโอเคไปดูนอกดีกว่าปะ
มาดูข้างนอกข้างนอกก็จะมีสองห้องนอนนะทุกคนนะมา อันนี้จะเป็นห้องพวกพี่ฟางนอนนะทุกคนนะ
ไหนอยู่ไหนโอ้โหเฮียเขาดีเลยเฮ้ยพี่ฟางคุยกับเฮ้ยพี่ฟางนี่หว่า
ห้องใหญ่มากเลย
ครับ
เยสพี่ฟางได้ข่าวว่าวันนี้มาเที่ยวเหรอพี่
ใช่ครับ
โอ้ยเอานี่ได้ข่าวว่าวันนี้คือเรามาเก็บบรรยากาศแล้วก็แบบว่าคือเขาอ่ะบอกว่ามีพ่อครัวประจำแบบประจำพี่ข้าวฟ่างกล่องซิ่ง
มาหน่อย มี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 พ่อประจำ
มีข้าวฟ่าง มีเลยใช่ไหม
นี่คนนี้พ่อพ่อครัวผม
แล้วพ่อครัวพ่อครัว
สวัสดีครับ
เย็ดพ่อครัวไอ้เหี้ยเฮ้ย
เดี๋ยววันนี้เราจะได้ชิมอาหารฝีมือทีมงานข้าวฟ่างกล่องซิ่งนะทุกคนนะ
ต้ม ต้มไก่ต้มไก่
ต้มไก่ต้มไก่เฮ้ย
ต้มไก่โอ้ทีเด็ดทีเด็ด
ทีเด็ดไอ้แบบพี่แบงค์ไปไหนเนี่ย
นอนอยู่ห้องเลย
แอบนอนแอบนอน
เฮ้ยไปดูแอบนอนเหรอ
เออ
เฮ้ยใครใครทำโอ้ยเฮ้ยพ่อครัวไปดูพ่อครัวก่อน พ่อครัวพ่อครัวไงเนี่ย พี่สวัสดีพี่อันนี้พ่อครัวประจำ เอ พี ไอ ใช่ไหมพี่ วันนี้ทำเมนูต้มไก่อะไรพี่
มีต้มไก่
ใส่ใบเปล่า
เฮ้ย
<laughs> โอเคเดี๋ยววันนี้เรามาชิมฝีมือกันดีกว่ากี่อย่างพี่วันนี้กี่อย่าง
น่าจะมาสามอย่างครับ
สามอย่างสามอย่าง
ส้มตำ
มีส้มตำด้วย
มีหอย
มีอุ้ยมีหอยอุ้ยมีหอยด้วยหอยจุ๊บหอยจุ๊บหอยดูพี่แบงค์พี่แบงค์อยู่ไหนเนี่ย
ห้องนี้ทุกคนพี่แบงค์นอนห้องนี้
เปิดไปเลย
นี่ อ้าวไฟดับ
อ้าว มาแล้วเอ๊ะ
พี่แบงค์ก็นอนกับเกมสองคนนะทุกคน
พี่ทำอะไรน่ะพี่แบงค์
นอนเล่น
เฮ้ย
ห้วยเฟิร์สอ๋อนอนกับห้วยเฟิร์ส
นอนไอเฟิร์สเหรอโอ้โหกูว่าดูทรงแล้ววันนี้มี something แน่เลย
นอนกับแพรก็ได้
ใช่ใช่สหายใช่เอ้าไฟ
เฮ้ยไฟเทคเว้ย
ไฟมันเทคเหรอ
ได้
เฮ้ยพี่เดี๋ยวคนก็ถามว่าแล้วคนอื่นไปไหนหมดอีกล่ะ
คนอื่นไล่กลับบ้านไปแล้ว
โอ้ยเหี้ยแม่งโคตรของจริงเลยว่ะพี่ชายกูเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวเราไปรอชมฝีมือ เอ พี ไอ หน่อยเพราะว่าวันนี้ เอ พี ไอ เป็นเจ้าภาพพี่แบงค์
เอ
อนี่ไงเอ้ยไอ้นอยมึงนอนห้องนี้เหรอ
นอนในห้องนี้พี่ไปนอนห้องพี่ได้ปะล่ะ
ไม่ได้ เอาเดี๋ยวพูดเลย
ไปทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปรอดูตอนที่ทำอาหารกันเลยทุกคนนะ
two thousand years later.
นี่ค่ะทุกคนเราโชว์ฝีมือตำส้มตำให้
คือแบบว่ามันหมั่นไส้ใช่ไหมแบบว่าพวกผู้ชายนี่เขาทำอะไรนี่เต็มเลยพี่เป็นไงบ้างฝีมือวันนี้
ยอดครับ
สุดยอดเฮ้ยพี่ทำไมพี่ตาเยิ้มๆจังเลยพี่
ให้พี่ชิมก่อนให้พี่ชิม
เอาพี่อันไหนๆเอายิ้มฝีมือแฟนผมเลยแฟนผมนี่เป็นแบบว่าแม่บ้าน
พี่
โอ้โห
ได้ไหมคะ
ยอดครับ
สุดยอดเหรอเฮ้ยอ้วนอะไรนะอะไรไว้หน่อย
เดี๋ยวเปิดหม้อแกงขี้เหล็ก
อันนี้คือทำไมแกถึงไม่อยากทำเนี่ย
ก็ช่วยพี่เขาทำไง
เออแต่เสียดายนะแบบขาดเชฟยักษ์ก่อนคิดถึงเชฟยักษ์เลยจังหวะนี้นี่
เดี๋ยวไปเสิร์ฟเดี๋ยวไปเสิร์ฟ
เดี๋ยวไปเสิร์ฟเอาเสิร์ฟเลยเหรอ
เสิร์ฟเลยนี่เสร็จแล้ว
โอ้แล้วอย่างอื่นยังไม่เสร็จเลยอ่ะ
ไม่เป็นไรให้กินรองท้อง
อ๋อให้กินรองท้องเหรอได้ไปเอาจานมาไปเอาจานมา
เสร็จแล้วไป
เออเสร็จแล้วไปไปนู้นเฮ้ยเกมมึงไหวอยู่แล้ว
มันมันเอ้ยมันมีปลาร้าเนี่ย
เฮ้ยไม่มีหรอก
หลอกวะเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ย
มือเปิดได้ป่ะ
กูกินไม่เป็นฉีกตอนอ่ะ
ฉีกตอน
เออแต่ว่า
มีปลาร้า
โอ้โหไอเกมไอเกมไอเกมเอาไอเกมไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
ไอเกมทำอะไรเนี่ย
ล้างปลาร้า
ล้างปลาร้าเฮ้ยไปเรียก
แม่ไม่ให้กินปลาร้า
หรอไปเรียกพี่ฟางเลยเรียกพี่ฟางเลย
ล้างเลยนะ
พี่ฟางมา
ต้มไทยเปล่า
ปลาร้าค่ะ
กูปลาร้า
มาพี่กิฟมากินอันนี้พ่อครัวพ่อครัว
ดังได้แบบให้
แล้วกินปลาร้าคันด้วย
คันเดี๋ยวมันถือ
คันด้วยปลาร้าน่ะ
อ่าลองกินก่อนกินก่อน
ลองชิมลองชิม
อร่อยยัง
อืม
มีตอนมันเนี่ยไม่มีหรอกปลาร้าไอ้
โอ้ อืมไอเกมที่ล้างปลาร้านานแล้วมึงเนี่ย
ฮะล้างหมดแล้วไง
อร่อยเลย
เอาจริงๆพี่อร่อยไหม
เอ้ยไปจับขาเลยเนี่ย
ทำขายได้เลยเหรอเป็นไงพี่กิฟ
ได้พี่
ได้เลยเหรอ
อันนี้พี่ซื้อเท่าไหร่พี่ว่ามาเลย
อร่อยจริง
อร่อยจริงเหรอเอามาม่าแม่งเอามาม่าอร่อยจริงอีกเผ็ดอีกแล้วเหรอ
เฮ้ยเผ็ด
เกม
ยังเลยยังไม่กินเลยนะจริงอ่ะ
อาแพรลองชิมฝีมือกันดิ
อร่อยเขาชิมแล้ว
เอาลองกินลองกินดู
คลิปนี้
เฮ้ย อืมอ่ะเราเขาลองกินบ้างลองชิมบ้างอ่ะแกถือแกถือแกถือ
ต้องตกนะ
ฝีมือเฮ้ยเฮ้ย ไอ้หน่อย
รอบตามดำจัง
เฮียนี่นี่เดี๋ยวเราลองชิมดูนะครับทุกคนอืม
อืม
อร่อย
อืมอร่อย
นี่วันนี้ให้กินเลย
อร่อยจริงอร่อยจริงอืม
เอาแล้วเขาฝีมือส้มตำ
โอเคระหว่างเลยทุกคนก็เอางี้เดี๋ยวเราเนี่ยรอทำกินส้มตำรอระหว่างที่พ่อครัวของพี่ข้าวฟ่างเนี่ยทำไก่เขาเรียกไก่นะ
ต้มยำไก่
ต้มยำซุปเปอร์
ต้มยำไก่ต้มยำไก่ซุปเปอร์ยำซุปเปอร์ตีนไก่
ซุปเปอร์ตีนไก่
อ่าซุปเปอร์ตีนไก่อร่อยมากเลยทุกคน เอางี้เราตัดภาพมารอดีกว่าป่ะ
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้ต้มยำไก่ของพี่ฟางก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะนี่ทุกคนนี่เราตักมากิน
โอ้โห ไอ้หน่อยเอาเลยเอาลองชิมดูเอาช้อนพี่หนามาเลยลองดูลองดูก่อนเลย
อะไรกินอะไร
อ่าเดี๋ยวเขาหน้า
อือหือ อือหือเฮ้ย ยังไงเนี่ย
เอา
ไอเกมลองมาชิมดูดิ
เฮียทำไมมึงไปกินไม่เลิกอ่ะ
เฮ้ยหิวเหรออ้าวไอเกมลองชิมดิ
ไหน อันไหนก็ได้ฮะ
อันไหนก็ได้ อือหือ
ใส่อะไรไปปะน่ะ
หวานเจี๊ยบเลยเฮ้ยหวานหวาน
เออมึงใส่อะไรไปวะ
ใส่ลงไปปะน่ะ
ไม่รู้แล้ว
เครื่องก๋วยจั๊บ
โอ้โห
โอ้ยหยุดไม่ได้
อร่อย
หวานนะ
อือหือ
มันได้เลยเนี่ย
สุดยอดเลยไหมอ่าแพรลองชิมดูดิ
อร่อยทุกคนอันนี้อันนี้ไปปรุงเพิ่มมาเอง
อืม
ใส่น้ำปลาเพิ่ม
เออ ลองกินดู
อุ้ยใส่น้ำปลาแล้วเหรอเฮ้ยมันหวานมันหวานผิดปกติว่ะ
อันนี้อันนี้อันนี้
ใช่เหรอ
ถ้วยนี้ถ้วยนี้
โอ้ยอุ้ยคอแห้งอ่ะ
คอแห้งเลยเฮ้ยทำไมคอแห้งวะ
เฮ้ยคอแห้งว่ะเฮ้ยคอแห้ง
โอ้โห
เขากินแล้วทำไมคอแห้ง
เนื้อไม่ต้องแล้วอ่ะกินน้ำอย่างเดียวพอแล้ว
เดี๋ยวนะเดี๋ยวพอ
โอเคค่ะทุกคนก็อันนี้ก็เป็นบรรยากาศการมาเที่ยวของเรานะคะทุกคนก็สำหรับใครนะคะที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยค่ะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย
Un shuka i taka un shaka ta amo un shuka i taka un shaka ta amo un shuka i taka.